กลับมาติดตามคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้นำเสนอเรื่องราวเจ็ดโบราณสถานที่เชื่อกันว่าถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาว โลกของเราเป็นบ้านของหลากหลายสถานที่อันงดงามจากหลายยุคหลายสมัยในอดีต บางครั้งสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ดูล้ำยุคเกินกว่าที่เทคโนโลยีในสมัยนั้นจะสร้างได้ นั่นเป็นเพราะสิ่งก่อสร้างบางแห่งก็ใหญ่โตเกินไป หนักเกินไป หรือซับซ้อนเกินไปจึงทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าโบราณสถานอย่างพีระมิดในอียิปต์ลายเส้นนัสการวมไปถึงสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกมากมายน่าจะเป็นฝีมือของบางสิ่งบางอย่างที่มาจากนอกโลกแม้จะยังไม่อาจพิสูจน์ได้แต่ก็น่าสนุกดีที่จะจินตนาการว่าในอดีตครั้งหนึ่งมนุษย์ต่างดาวเคยเดินทางมาเยี่ยมโลกของเราเช่นเดียวกันกับที่ในปัจจุบันเทคโนโลยีทางอวกาศของเรากำลังเติบโตและดาวอังคารเองก็อยู่ในเป้าหมายของเราเช่นกันอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงก็คือไม่มีหลักฐานใดสนับสนุนว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมายังสถานที่นั้นๆและการเรียกร้องหาคำอธิบายเหนือธรรมชาตินี้กำลังเป็นการมองข้ามอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในประวัติศาสตร์และความพยายามของพวกเขาในการสร้างสิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งเหล่านี้ที่มอบให้เป็นของขวัญแก่โลกมาดูสิ่งแรกกันครับกำแพงหินซักเซฮัวมัวที่ด้านนอกของเมืองคุสโคศูนย์กลางของอาณาจักรอินคา มีป้อมกำแพงที่สร้างตามแนวเทือกเขาแอนดีสของเปรู กำแพงเหล่านี้สร้างจากก้อนหินขนาดมหึมาที่ได้รับการแกะสลักและวางเข้าด้วยกันในรูปแบบตัวต่อจิ๊กซอว์ซึ่งเชื่อกันว่าหลักฐานจากอารยธรรมโบราณเหล่านี้น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่มาจากนอกโลก ปราการอายุ หนึ่งพัน ปีที่เชื่อมต่อกันนี้สร้างจากก้อนหินหลายก้อนรวมกันมีน้ำหนักมากถึง สามร้อยหกสิบ ตันเรียงรายเป็นแนวกำแพงยาวมากกว่า ยี่สิบ ไมล์ก่อนที่จะยกตัวขึ้นเข้าพอดีกับภูมิประเทศราวกับถูกตัดด้วยแสงเลเซอร์ วิศวกรในยุคโบราณสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเป็นปริศนาน่าสนุกที่คู่ควรแก่การหาคำตอบมองลงไปที่อารยธรรมนี้จะเห็นว่าชาวอินคาเป็นชนชาติที่มีความเก่งกาจในการก่อสร้างรวมไปถึงการทำเรื่องซับซ้อนอย่างสังเกตท้องฟ้าและสร้างปฏิทินสำหรับพวกเขาขึ้นมาในความเป็นจริงกำแพงหินซักเซฮัวมัวไม่ใช่ตัวอย่างเดียวของการวางอิฐที่ซับซ้อนกำแพงในรูปแบบเดียวกันนี้ถูกพบทั่วอาณาจักรอินคารวมไปถึงในเมืองคุสโคเองที่ก้อนหินจำนวน สิบสอง ก้อนถูกวางเข้ามุมกันอย่างพอดิบพอดี นอกจากนั้นนักโบราณคดียังค้นพบเชือกและระบบคันโยกที่ชาวอินคาใช้ในการขนย้ายหินระบบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงและความเฉลียวฉลาดของชาวอินคาแทนที่จะเป็นฝีมือของสถาปนิกจากต่างดาว โบราณสถานถัดมาลายเส้นนัสกา บนที่ราบสูงอันแห้งแล้งที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงลิมา ลายเส้นสีขาวกว่า สี่ร้อย ลาย กระจัดกระจายทั่วผืนทะเลทรายของเปรู งานศิลป์จากอารยธรรมโบราณเหล่านี้ถูกวาดอย่างกระจัดกระจาย ประกอบด้วยรูปเรขาคณิต สามร้อย รูป และรูปสัตว์อีก เจ็ดสิบ รูป ในจำนวนนี้มีทั้งแมงมุม ลิง และนกฮัมมิงเบิร์ด ลายเส้นที่ยาวที่สุดมีความยาวเป็นไมล์เลยทีเดียว สำหรับรูปวาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีความยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย ฟุต ซึ่งต้องมองจากบนท้องฟ้าจึงจะสามารถเห็นได้ว่ามันคือรูปอะไร นักวิทยาศาสตร์คาดเดาว่าภาพวาดโดยชาวนัสกาเหล่านี้มีอายุเก่าแก่ถึงเกือบ สองพัน ปี และด้วยความที่มันเป็นศิลปะเก่าแก่ขนาดอันใหญ่โต และต้องมองจากมุมสูงเท่านั้น จึงทำให้ใครหลายคนเชื่อว่าลายเส้นนัสกานี้คือหนึ่งในผลงานของมนุษย์ต่างดาว ในขณะเดียวกันก็เป็นการยากที่จะจินตนาการว่าอารยธรรมโบราณสามารถสร้างสรรค์ผลงานขนาดใหญ่โตมโหฬารนี้ท่ามกลางผืนทะเลทรายได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาบินไม่ได้ รวมไปถึงคำถามที่ว่าพวกเขาสร้างงานเหล่านี้ทำไม ลายเส้นเหล่านี้มีชื่อเรียกว่า จีโอกลิฟ ถูกสร้างขึ้นด้วยการขุดผิวหน้าดินออกจนถึงดินอีกชั้นที่อยู่ข้างใต้ จากนั้นนำก้อนหินมาเรียงเป็นกำแพงข้างๆคูที่ขุดขึ้น ก็จะได้ลายเส้นสีขาวที่ตัดกับสีของภูมิประเทศรอบๆ สำหรับเหตุผลของการสร้างลายเส้นเหล่านี้ การศึกษาในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เชื่อว่าภาพเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับการโคจร และการปรากฏของดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ในการศึกษาครั้งต่อๆมาพบว่าลายเส้นเหล่านี้ชี้จุดไปยังแหล่งน้ำและเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในการบูชาเทพเจ้า หากคุณผู้ชมต้องการจะชมสิ่งมหัศจรรย์นี้ นอกเหนือจากการชมผ่านเครื่องบินแล้ว ยังสามารถชมได้ผ่านเชิงเขารอบๆอีกด้วย โบราณสถานถัดมา พีระมิดในอียิปต์ นอกกรุงไคโรในเมืองกีซ่า พีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุดของอียิปต์ตั้งตระหง่านอยู่เหนือผืนทราย สิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งนี้มีอายุเก่าแก่ถึง สี่พันห้าร้อย ปีถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานแก่ฟาโรห์และราชินีเมื่อพวกเขาสวรรคต คำถามก็คือชาวอียิปต์ก่อสร้างพีระมิดได้อย่างไร สิ่งก่อสร้างขนาดมหึมานี้ทำจากก้อนหินหลายก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักอย่างน้อยสองตัน แม้กระทั่งด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน การสร้างพีระมิดด้วยเครนให้ใหญ่โตเท่ากับพีระมิดของฟาโรห์ก็ยังถือเป็นงานยากและท้าทายในขณะที่บรรดาผู้ที่มีความเชื่อกันว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นจากเอเลี่ยนนั้น ก็ยกข้อคิดเห็นที่ว่าพีระมิดสามแห่งในกีซ่านี้มีสภาพดีกว่าพีระมิดอื่นๆ โดยลืมนึกถึงความจริงไปว่ามีแรงงานมากมายที่บำรุงรักษาพีระมิดอยู่นานหลายร้อยปี สรุปแล้วพีระมิดถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่แน่นอน แม้นักวิทยาศาสตร์จะไม่แน่ใจว่าชาวอียิปต์โบราณสร้างพีระมิดอย่างไร และสร้างด้วยวิธีไหนแต่ก็มีหลักฐานมากพอที่จะระบุได้ว่าสุสานเหล่านี้เป็นผลงานของแรงงานนับพันที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ สถานที่ถัดมาสโตนเฮนจ์ ก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายเป็นวงกลม บางก้อนมีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ ตัน โบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ชนบทในอังกฤษ นอกเมืองซอนบรี เป็นที่รู้จักในนามสโตนเฮนจ์ อนุสาวรีย์โบราณที่เป็นแรงบันดาลใจให้อิริก วอนดานิเกน นักเขียนชาวสวิตเซอร์แลนด์ ตั้งทฤษฎีว่าสถานที่แห่งนี้คือแบบจำลองของจักรวาล รวมไปถึงเป็นสถานที่ที่เชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาว ว่าแต่ว่าก้อนหินเหล่านี้เดินทางมาได้อย่างไร เป็นระยะทางหลายร้อยไมล์จากแหล่งกำเนิดภายในเหมือง ไม่มีใครทราบ เช่นเดียวกับที่ไม่มีใครทราบความหมายของการสร้างสโตนเฮนจ์อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมานี้เมื่อราว ห้าพัน ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคดังกล่าวกำลังถูกเริ่มต้นสร้างขึ้นพอดี ปัจจุบันเชื่อกันว่าก้อนหินเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ หรืออย่างน้อยก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการเชื่อมโยงกับสวงสวรรค์ของอารยธรรมโบราณแม้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากคนบนฟ้าก็ตาม สถานที่ถัดมามหาพีระมิดเตโอติฮัวคาน เตโอติฮัวคานมีความหมายว่าอาณาจักรของพระเจ้า อารยธรรมโบราณของเม็กซิโกที่เป็นที่รู้จักจากมหาพีระมิดและสถานดูดาวอันโด่งดัง สร้างขึ้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน โดยชาวเตโอติฮัวคาน ด้วยขนาดและความซับซ้อนของสิ่งก่อสร้างนี้ดูยิ่งใหญ่ ราวกับว่ามันสร้างขึ้นโดยผู้ที่มาจากนอกโลก แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่คือผลงานของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสมมติฐานว่าสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมานี้เป็นผลงานจากหลากหลายอารยธรรมที่กินเวลานานหลายร้อยปี ทั้งชาวมายา ชาวซาโพเทก และชาวไมเทค ด้วยแรงกายของแรงงานจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน คน จากหลักฐานมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง เครื่องไม้เครื่องมือ และระบบรอกที่พวกเขาใช้ในการเคลื่อนย้ายหินไปจนถึงหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชาวเตโอติฮัวคานมีภูมิปัญญาการทำการเกษตรที่ยอดเยี่ยม ทำให้เชื่อกันว่าพวกเขาน่าจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าชาวเอสเท็ก อารยธรรมโบราณในเม็กซิโกเช่นเดียวกัน สิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่รู้จักดีที่สุดคือมหาพีระมิดดวงอาทิตย์ หนึ่งในสิ่งก่อสร้างโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก โดยตำแหน่งของการก่อสร้างพีระมิดถูกตั้งตามปฏิทินของพวกเขา โบราณสถานถัดมาเกาะอีสเตอร์ โมไอ คือชื่อของก้อนหินขนาดใหญ่ที่ถูกแกะสลักเป็นรูปคนตั้งรายล้อมรอบเกาะอีสเตอร์ วัตถุโบราณเหล่านี้เต็มไปด้วยปริศนามากมาย เช่น ชาวเกาะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน และโมไอเหล่านี้มีความหมายอะไร หินแกะสลักเหล่านี้มีจำนวนมากถึง เก้าร้อย ชิ้น เรียงรายตามแนวภูเขาไฟที่ดับแล้วของเกาะ เฉลี่ยความสูงของโมไออยู่ที่ สิบสาม ฟุต น้ำหนัก สิบสี่ ตัน ถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟจากเมืองราโนราราคุ ในจำนวนนี้มีโมไอจำนวน สี่ร้อย ชิ้น ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการก่อสร้าง และมีจำนวนมากที่นอนเรียงรายอยู่ตามพื้นดิน เหตุผลของการสร้างโมไอเหล่านี้ยังเป็นปริศนา เชื่อกันว่ารูปสลักเหล่านี้มีขึ้นเพื่อเหตุผลทางศาสนาหรือพิธีกรรมบางอย่าง แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวเกาะผู้อยู่เบื้องหลังผลงานเหล่านี้ แต่มีทฤษฎีที่เชื่อกันมากที่สุด ระบุว่าการโค่นต้นไม้เพื่อสร้างอุปกรณ์ในการขนย้ายตลอดจนแกะสลักหินเหล่านี้ เป็นเหตุให้ระบบนิเวศของเกาะถูกทำลาย จนเกาะไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป และสถานที่สุดท้าย ใบหน้าบนดาวอังคาร หากอีลอน มัสก์ทำได้ตามเป้าหมาย มนุษย์เราจะมีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมชมใบหน้าบนดาวอังคาร ซึ่งไม่แน่ว่าอาจเกิดขึ้นจริงในศตวรรษนี้ ใบหน้านี้ถูกพบโดยยานอวกาศไวกิ้งวันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ใบหน้าที่มีความยาวเกือบ สอง ไมล์นี้ ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีชื่อเรียกว่าไซโดเนีย ในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าใบหน้านี้เป็นเพียงเงาที่เกิดขึ้นเท่านั้นแต่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา สถานที่นี้ได้กลายเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาผู้ชื่นชอบมนุษย์ต่างดาว และคิดว่าพวกเขาเดินทางท่องอวกาศกันมาแล้ว ในปี สองพันหนึ่ง ยานอวกาศ Mars Global Surveyor ใช้กล้องความละเอียดสูงพิจารณาสถานที่ดังกล่าวให้ละเอียดอีกครั้ง พวกเขาไม่พบใบหน้าใดๆบนนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่ดูเหมือนใบหน้านั้นเป็นแค่เนินลาดชันเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าดาวอังคารไม่ใช่สถานที่ที่น่าไปเยือนสักครั้ง ทั้งหมดคือ เจ็ด โบราณสถานที่เชื่อกันว่าถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็น จี ไทย ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ